ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายรายการค้าค่ะ รายการค้านะคะ รายการค้าคืออะไร รายการค้าก็คือการดำเนินการค้านะคะ ด้วยการโอนเงินหรือของที่มีมูลค่าเป็นเงินค่ะ ก็เราจะนำมาบันทึกลงในในบัญชีนะคะ และของที่เป็นการค้านะคะ ก็จะเป็นการซื้อสินค้า การ การใช้การจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายทั่วไปนะคะ ก็นี่ก็คือรายการค้านั่นเองค่ะ ค่ะ การวิเคราะห์รายการค้านะคะ การวิเคราะห์รายการค้าคืออะไร ก็คือการวิเคราะห์พิจารณานะคะ โดยการอยากทราบว่าผลนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปในทางที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์รายการค้านะคะ เพื่อให้ทราบผลและหลังจากนั้นเราก็จะไปบันทึกลงในสมุดบัญชีนั่นเองค่ะ ก็สมการที่เราจะใช้ในคิดนะคะ ก็มีดังนี้นะคะ สมการเท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะคะ นั่นก็คือทุนนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็เอามาใช้นะคะ นี่คือสมการนั่นเองค่ะ
อย่างการวิเคราะห์รายการค้า รายการวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ นางสาวไข่มุกเปิดกิจการร้านกล้วยทอด โดยลงทุนด้วยเงินสด สองหมื่นหกพัน บาท ลงทุนนะคะ เราจะใช้ด้วยแทนค่าด้วย O ค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนของเจ้าของนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ที่เป็น O บวก เพราะว่าเป็นมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็นสินแล้วเป็นส่วนของเจ้าของเพิ่มนะคะ แล้วก็เงินสดนะคะ เงินสดเราจะเป็นเราจะแทนด้วยตัว A นะคะ ก็คือสินทรัพย์นั่นเอง และสมการที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของนะคะ และหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของก็จะเท่ากับสินทรัพย์ค่ะ รายการวันที่หนึ่งนะคะ เงินสดจำนวน สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ คือจำนวนนี้นะคะ ก็ยังจะคงเหลืออยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทค่ะ และด้านฝั่งทุนของนางสาวไข่มุกนะคะ ก็ยังคงเหลืออยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทค่ะ เพราะอะไรทำไมถึงเหลืออยู่ สองหมื่นหกพัน บาท เพราะว่าเงินส่วนนี้นะคะ เรายังไม่ได้ไปดำเนินรายการใช้หรือจับจ่ายใช้สอยในด้านใดเลยค่ะ ดังนั้นทุนก็ยังคงเหลือเท่าเดิมนั่นเองค่ะ รายการวันที่สอง ซื้ออุปกรณ์ทำกล้วยทอดโดยจ่ายเป็นเงินสดไป หกพันสองร้อย บาท อุปกรณ์นะคะ เราจะใช้แทนค่าเป็นตัว A ค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์คือสินทรัพย์ และเงินสดเราจะใช้ตัว E ค่ะ เพราะอะไรทำไมถึงใช้ตัว E เพราะมีคำว่าจ่ายเป็นเงินสดค่ะ เพราะว่ามันคือค่าใช้จ่ายนั่นเอง และในหมวดนี้นะคะ เงินสดบวกอุปกรณ์นะคะ ก็อยู่ในหมวดของเจ้าตัว A ค่ะ เพราะว่าสองสิ่งนี้นะคะก็คือสินทรัพย์นั่นเองค่ะ รายการในวันที่สองนะคะ ก็เราได้ซื้ออุปกรณ์ไปในราคา หกพันสองร้อย บาทค่ะ นี่นะคะก็คือเงินที่เราได้จ่ายออกไปเป็นเงินสดเนาะในราคา หกพันสองร้อย บาท และเราก็ได้อุปกรณ์มาในราคา หกพันสองร้อย บาทค่ะ นี่คือราคาของอุปกรณ์เรา ส่วนสีน้ำสีสีม่วงที่เราวงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเงินสดที่เราจ่ายออกไปค่ะ และนี่คือทุนของนางสาวไข่มุกค่ะ ทุนยังคงเหลือเท่าเดิม เพราะอะไร เพราะว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ เห็นไหมคะ นี่คือสมการ ดังนั้นหนี้สิน หนี้สินและส่วนของเจ้าของก็จะต้องเท่ากับสินทรัพย์นั่นเองค่ะ
ค่ะ และถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย